ถ้าคำถามถามว่าแม่เหล็กสามารถดึงดูดอะไรได้บ้างคำตอบจะถูกแบ่งย่อยออกเป็นสองอย่างฟังดีๆนะถ้าคำถามถามว่าแม่เหล็กสามารถดูดอะไรได้บ้างแน่นอนคำตอบที่หนึ่งแม่เหล็กสามารถดึงดูดแม่เหล็กได้ คือแม่เหล็กด้วยกันแม่เหล็กกับแม่เหล็กสามารถดึงดูดกันได้
สารแม่เหล็ก
สองแม่เหล็กสามารถดึงดูดที่ไม่ใช่แม่เหล็กก็ได้แต่จะต้องเป็น
เหล็ก
สารแม่เหล็ก
สารแม่เหล็กครับ
ซึ่งสารแม่เหล็กมีอะไรบ้าง
เหล็กนิกเกิลกับ
เหล็กนิกเกิลโคบอลต์ครับ
นิกเกิลโคบอลต์เห็นไหมลูกเพราะฉะนั้นแม่เหล็กสามารถดึงดูดวัตถุที่ไม่ใช่แม่เหล็กก็ได้แต่วัตถุนั้นจะต้องเป็นสารแม่เหล็ก นะแบ่งประเภทใหญ่ๆส่วนวันนี้เรื่องที่เราจะเรียนคือ แรงระหว่างแม่เหล็ก แรงระหว่างแม่เหล็กแสดงว่าต้องมีแม่เหล็กกี่แท่งเนี่ยคำว่าแรงระหว่างแม่เหล็ก
สอง
สองสองครับ
แม่เหล็ก แท่งเราจะต้องมีแม่เหล็กสองแท่งแล้วดูแรงที่มันอยู่ระหว่างแม่เหล็กสองแท่งเนี้ย ว่ามันมีแรงชนิดใดบ้าง แต่การที่เราจะตอบว่ามันมีแรงชนิดใดบ้างเราจะต้องรู้ก่อนว่าการที่แม่เหล็กเข้าใกล้กันเนี่ย มันหันขั้วไหนเข้าหากันบ้างเพราะการหันขั้วของแม่เหล็กมีหลายรูปแบบเช่น ถ้าครูจะหันแม่เหล็กที่ขั้วเหมือนกันเข้าหากันครูจะสามารถนำแม่เหล็กวางยังไงได้บ้างที่ขั้วเหมือนกันคือหนึ่งเอาขั้วไหนกับขั้วไหนเข้าหากัน
N กับ N
N กับ N
N กับ N คือขั้วอะไร N เนี่ย N เนี่ย
เหนือกับเหนือ
คือเหนือค่ะ
กรณีที่หนึ่งครูจะหาว่าแรงที่มันอยู่ระหว่างแม่เหล็กขั้วเหนือกับขั้วเหนือเนี่ย มันจะเป็นแรงชนิดใด สองถ้าครูไม่หันขั้วเหนือกับขั้วเหนือครูจะหันแบบไหนได้อีก
ขั้วใต้กับขั้วใต้
อ่าเหมือนกันก็มีขั้วใต้กับ
ใต้กับขั้วใต้
ว่ามันจะเกิดแรงแบบไหนสามนอกจากหันขั้วเหมือนกันแล้วก็ยังมีกรณีที่หันขั้วทำไมกัน แตกต่างกัน
แตกต่าง
กันในที่นี้คือหันขั้วไหนกับขั้วไหนเข้าหากัน
เหนือกับใต้บอก
เหนือกับใต้
เหนือกับขั้วใต้ทีนี้สิ่งที่นักเรียนจะต้องสังเกตวันนี้ก็คือ นักเรียนจะต้องสังเกตแรงระหว่างแม่เหล็กสามกรณีคือหนึ่งขั้วเหมือนกันขั้วเหมือนกันแบ่งเป็นขั้วเหนือกับขั้วเหนือเข้าใกล้กันจะเกิดแรงระหว่างแม่เหล็กอย่างไรสองขั้วเหมือนกันที่เป็นขั้วใต้กับขั้วใต้เข้าหากัน จะเกิดแรงระหว่างแม่เหล็กอย่างไรและสามถ้าขั้วต่างกันคือขั้วเหนือและขั้วใต้ เข้าหากันแรงระหว่างแม่เหล็กจะเป็นอย่างไร เริ่มต้นด้วยการเราจะต้องทำอะไรก่อนทุกครั้งเวลาทำการทดลอง เขียนอะไรก่อน
ประสงค์
จุดประสงค์ จุดประสงค์วันนี้คือครูต้องการให้นักเรียนเนี่ยสามารถสังเกตได้ เพราะครูจะนำแท่งแม่เหล็กสามกรณีที่บอกมาทำการทดลองให้นักเรียนดู นักเรียนจะต้องใช้การสังเกตว่าแม่เหล็กที่ครูหันตามข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ยแม่เหล็กมันจะมีลักษณะอย่างไร แล้วครูจะให้นักเรียนอธิบายทีละคน ว่าเธอเห็นอย่างไรอ่าก่อนอื่นเขียนจุดประสงค์ก่อนเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบ
สี่สิบ
อ่าแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบเจอไหมลูก
ค่ะ เจอค่ะ
หน้าที่สี่สิบอ่าจุดประสงค์สั้นวันนี้จุดประสงค์สั้น
เย่
แรงระหว่างแม่เหล็กเป็นอย่างไร จุดประสงค์ของมันคือครูต้องการให้นักเรียนสังเกตเดี๋ยวจะทำการทดลองให้สังเกตแท่งแม่เหล็กสองแท่งแล้วสังเกต เสร็จแล้วให้อธิบายว่าแรงที่เกิดขึ้นระหว่างแม่เหล็กสองแท่งมันเป็นยังไง เพราะฉะนั้นครูจะสุ่มถาม ใครตอบได้ได้คะแนนตอบไม่ได้ไม่ได้คะแนนเพิ่มแต่ก็ไม่ได้หัก เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวการตอบผิดนะ ตอบผิดไม่ได้หักคะแนนแต่ตอบถูกมีคะแนนบวกให้
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่ คนที่เสร็จแล้วเตรียมดูตารางด้านล่างไว้เลย ว่าเดี๋ยวมีสามการทดลองย่อยๆให้ดูแต่ง่ายๆใครที่จุดประสงค์แบบฝึกหัดไม่เสร็จเปิดหนังสือคู่กันมีหนังสือตรงทำเป็นคิดเป็นในกิจกรรม สองจุดสาม เดี๋ยวครูแชร์ตารางให้ก่อนใครที่ไม่ทันดูในหนังสือนะลูกเดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์ตารางให้ดูก่อนช้าเอาใหม่ ช้าแหละ พร้อมไหมพร้อมดูในตารางยังลูกตารางด้านล่าง
พร้อมค่ะ
อ่ะดูตารางด้านล่างของตัวเองก่อน
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ
เริ่มแรกครูจะหันแม่เหล็กขั้วไหนเข้าหากันก่อนลูก
เหนือเหนือค่ะ
อ่าตัวเองกับตัวเองคือขั้วเหนือกับขั้วเหนือ พร้อมจะดูยังว่าถ้าครูหันแม่เหล็กขั้วเหนือกับขั้วเหนือแล้วนำมันมาใกล้กันเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นพร้อมดูยังพร้อมดูวิดีโอยังเพราะว่าวิดีโอมันเร็วมาก
พร้อมแล้วค่ะพร้อม
หนึ่งหกสี่
พร้อมแล้วตั้งใจดูเดี๋ยวจะถามว่าหนูเห็นแม่เหล็กมันเป็นยังไงอธิบายสิ่งที่หนูเห็นนะ
ที่นายไข่เจียวลงใส่กุ้งเลย
อ่ะ ก่อนคณิตคณิตปิดไมค์ก่อน อ่ะแป๊บหนึ่งนะลูกกูเปิดเลยเปล่าเปิดสิ แป๊บหนึ่งนะลูก ห้องนี้ครูจะช้านิดนึงเพราะว่าครูจะไม่ได้เซตไว้เพราะว่าครูมาจากห้องแบบต่อกันเลยชั่วโมงมันต่อกันเลย
ตอนนี้เราประกอบอุปกรณ์กันเสร็จแล้วนะคะขั้นตอนต่อมาเนี่ยจะมาเริ่มทำกิจกรรมกันแล้วนะคะ
ประกอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะเอาเข้าใกล้กันแล้วนะขั้วเหนือกับขั้วเหนือ
ให้นักเรียนเนี่ยนำแม่เหล็กนะคะ
ดูนะตั้งใจดูนะครูกำลังจะเอาแม่เหล็กขั้วเหนือกับขั้วเหนือเข้าใกล้กัน
เป็นยังไง
อ่ะเป็นยังไงลูกเห็นอะไรบ้างเห็นลักษณะแม่เหล็กไงอธิบายลักษณะแม่เหล็ก
มันผลักกันค่ะ
มันผลักกัน
กัน
มันผลักกันคือมันเป็นยังไงคำว่าผลักคือมันเป็นยังไง
ค่ะ มันหนีกันมันไม่เข้าหากัน
มันหนีกัน
มัน
มันออกห่างกัน
มันไม่เข้าหากัน
มันหนีกันมันไม่เข้าหากันถูกหมดเลย เพราะฉะนั้นผลการสังเกตคือเราจะเห็นว่าแม่เหล็กทั้งสองแท่งเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่โดยมันจะออกห่างจาก
บ้าง
มันจะออกห่าง
กัน
กิจกรรมในข้อที่สอง
แม่เหล็ก
ใช่ไหมคำว่าผลักของนักเรียนคือเราจะเห็นว่าแม่เหล็กมันจะ
เดี๋ยวเรามาดูว่านักเรียนบันทึกผลเป็นยังไงบ้างนะคะ
ออกห่างจากกันต่อให้ครูเอาให้ใกล้ขนาดไหนมันก็ออกห่างจากกัน
นักเรียนหยิบแบบบันทึกของตัวเองมาเปรียบเทียบกับผลของรับบี้นะคะ รับบี้คะครูขอดูแบบบันทึกของรับบี้หน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เมื่อนำขั้วเหนือของ
พี่ไม่เหม็นยังไม่ยังไม่ได้กิน
ทั้งสองแท่งเข้าใกล้กัน
ฮิวปิดไมค์ก่อนลูก
รับบี้สังเกตว่าแม่เหล็กทั้งสองแท่งเคลื่อนที่ออกห่างจากกันค่ะ
อ่าเห็นไหมลูกเมื่อกี้ จะเห็นว่าแม่เหล็กทั้งสองแท่งเนี่ยต่อให้ครูพยายามเอาเข้าใกล้กันยังไงมันก็จะเคลื่อนที่ออกห่างจากกัน แม่เหล็กทั้งสองแท่งเคลื่อนที่ห่างจากกัน ทีนี้นักเรียนดูนะต่อไป คุณครูจะเปลี่ยนและ ครูจะหันขั้วเหมือนกันเข้าหากันแต่ครูจะเปลี่ยนเป็นขั้วอะไรกับขั้วอะไรหากัน
เอส ขั้ว ใต้กับใต้
อ่าครูจะเอาแม่เหล็กขั้วใต้กับขั้วใต้หันเข้าหาแล้วก็เข้ามาใกล้กันนักเรียนต้องพยากรณ์ก่อน พยากรณ์ที่นักเรียนว่ามันจะเป็นยังไงถ้าครูเอาขั้วใต้ขั้วใต้เข้าหากัน
หนูว่าก็น่าจะเหมือนเดิม
ไม่
เหมือนเดิมคือยังไง
ไม่
ก็มันจะผลัก
แม่
แม่เหล็กทั้งสองแท่งเคลื่อนที่ออกห่างจากกัน
กันนะคะ
อ่าพรวนัสถูกต้อง
ค่ะ
ที่ตอบแบบนี้เพราะอะไรพรวนัส
เพราะว่ามันเป็นขั้ว มันเป็น เอ่อขั้วโลกเดียวกันมันก็เลยอยู่ห่างกัน
ไม่ใช่ขั้วโลกขั้วแม่เหล็ก
ขั้วแม่เหล็ก
มันเป็นแม่เหล็กขั้วเดียวกันมันน่าจะเหมือนกับตอนที่เรา
มันก็เลยไม่ชิดกัน
หันขั้วเหนือกับขั้วเหนือเข้าหากันใช่ไหม แต่แค่เปลี่ยนเป็นขั้วใต้กับขั้วใต้ก็คือลักษณะคือขั้วเดียวกันเหมือนกันผลมันน่าจะ
ค่ะ
ออกมาแนวเดียวกันใครคิดต่างจากพรวนัสมีไหม ใครคิดไม่เหมือนพรวนัสมีไหม ใครคิดเหมือนพรวนัสยกมือ เออขอดูมือเพราะน่าจะดูง่ายเพราะเสียงส่วนใหญ่เออพรวนัสมีพวกเยอะอยู่ ภูวิสิตโอ้โหแกอย่าลุกขนาดนั้นอย่าเอาขาค่อมกล้องแลดูครูจะเห็นอะไรต่อมีอะไร อ่า ทีนี้ โอเคนักเรียนเขียนไปเลย เขียนการพยากรณ์ไปก่อนช่องพยากรณ์นะเขียนเลย เขียนเลยค่ะช่องพยากรณ์ว่าถ้าครูนำขั้วใต้กับขั้วใต้เข้าหากันนักเรียนคิดว่าแม่เหล็กทั้งสองแท่งจะเคลื่อนที่ออกจากกันก็เขียนตามนั้นเลย ไม่ต้องรอครูเขียนเลยเพราะช่องพยากรณ์ทุกคนต้องคิดเองเขียนเอง คณิการว่าไงเปิดไมค์ก่อนค่อยพูด
เปล่าค่ะ
อ๋อโอเค ทีนี้ ครูเปลี่ยนแล้ว แต่ถ้าครูจะหันแม่เหล็กขั้วเหนือกับขั้วใต้แล้วเอามาเข้าใกล้กันนักเรียนว่าลองคิดซิว่ามันจะเป็นยังไงลองคาดเดาก่อนพยากรณ์
มันน่าจะติด
ติดกันค่ะเพราะมันเป็นคนละขั้วของแม่เหล็กค่ะ
กันค่ะ ขั้วมันเป็นคนละขั้วกัน
มันน่าจะติดกันถ้าเป็นคนละขั้วของแม่เหล็กแต่เราจะเขียนยังไงดีลองเรียบเรียงคำพูดสิ แม่เหล็กทั้งสองแท่งเคลื่อนที่
เข้าหากัน
อ่
เข้าหากัน
เข้าหากันครับ
ถูกต้อง เราควรจะเรียบเรียงเป็นภาษาทางการเพราะมันมีตัวอย่างแนวตอบให้เราดูอยู่แล้ว มีใครคิดต่างไหมมีใครคิดต่างจากนี้ไหม
ค่ะ
มีใครคิดไม่เหมือนเพื่อนไหม เพราะฉะนั้นคิดยังไงเขียนลงไปเลยในช่องพยากรณ์นักเรียนมีสิทธิ์จะคิด แต่เดี๋ยวทุกคนจะได้พิสูจน์โดยดูการทดลองของคุณครูว่าสิ่งที่นักเรียนพยากรณ์ไว้เนี่ยมันถูกหรือไม่ถูก การพยากรณ์ของนักเรียนสามารถ ตรงกับการทดลองหรือไม่ตรงก็ได้เพราะมันคือสิ่งที่เราคิด ส่วนเรื่องจริงเดี๋ยวไปดูที่ผลการทดลองที่เราจะได้เห็นกัน เดี๋ยวรอให้เขียนก่อน
เสร็จแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งรอเพื่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูการทดลองพร้อมๆกัน คือจริงๆครูโชว์อันเดียวนักเรียนก็สามารถทำไมได้แล้ว นำไปเขียนได้แล้วถ้าคนฟังไปแล้วจะเข้าใจแล้วว่าเราจะไปเขียนยังไงใช่ พร้อมจะไปดูผลการทดลองจริงๆหรือยัง
ค่ะ
อ่ะพร้อมค่ะ พร้อมนะคะอ่าครูกำลัง จะไปดูก่อนนะขั้วใต้กับขั้วใต้
กันดีกว่านะคะว่านักเรียนเนี่ยทำกิจกรรมได้เหมือนกับที่ครูเตรียมมาไหมนะคะ
อันนี้ขั้วใต้กับขั้วใต้นะดูดูสังเกต เออ ผลมันเหมือนกับการที่เราเอาขั้วเหนือกับขั้วเหนือเลยใช่ไหม ต่อไปดูต่อเลย ขั้วเหนือกับขั้วใต้บ้างขั้วเหนือกับขั้วใต้เอาเข้าให้เอาเข้า
N กับ S
N กับ
ใกล้กัน
S
ดูนะ
ก็ติดกัน
ตั้งใจดูนะ อึ๊บ อ่าไม่ชัดดูอีกทีใครที่แบบมือ
มันประกอบกัน
ขั้วต่างกันเหนือกับใต้ อึ๊บ เป็นไง ตรงกับที่เราสันนิษฐานไว้ไหมตรงที่เราตรงกับที่เราพยากรณ์ไหม
ติดกัน ค่ะ
ตรงเป๊ะเลยค่ะ
ตรง ค่ะตรงเป๊ะเลย
เพราะฉะนั้น บันทึกผลได้ไหมถ้าขั้วเหมือนกันคือใต้กับใต้มันก็ผลเหมือนกับเหนือกับเหนือเพราะมันคือขั้ว เหมือนกัน ขั้วเหมือนกันแม่เหล็กจะออกห่างจากกันการที่มันออกห่างจากกันเราเรียกว่ามันเกิดแรงอะไรผลักซึ่งกันและ
ค่ะ
ค่ะ
กัน แต่ถ้าขั้วต่างกันแบบนี้เลยตามหน้าจอคุณครูนี่ขั้วเหนือกับขั้วใต้คือขั้วต่างกันแม่เหล็กเมื่อวางตัวเข้าใกล้กันมันจะติดกัน
ดึงดูด ดึงดูด
อ่าการที่จะติดกันแบบนี้เราเรียกว่ามันเกิดแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน
ดึงดูด
เพราะเรื่องนี้เขาถามถึงว่าแรงระหว่างแม่เหล็กมันก็จะมีสองประเภทคือแรงผลักซึ่งกันและกันและแรงดูดซึ่งกันและกัน ซึ่งแรงผลักจะเกิดกับขั้วที่ขั้วแม่เหล็กที่เหมือนกันก็จะมีทั้งขั้วเหนือกับขั้วเหนือขั้วใต้กับขั้วใต้ ส่วนแรงดึงดูดจะเกิดระหว่างแม่เหล็กที่ขั้วต่างกัน คือขั้วเหนือและขั้วใต้
เอาละค่ะ มาดูผลการสังเกตที่ทุกคนเนี่ยได้บันทึกลงในแบบบันทึกกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะคะ รับบี้คะ รับบี้เนี่ยได้ผลการสังเกตเหมือนหรือต่างจากการพยากรณ์ยังไงบ้างเอ่ย
ผลการสังเกตของรับบี้เป็นไปตามการพยากรณ์เลยค่ะ
สามสิบเก้าคน
โดยเมื่อนำขั้วใต้ของแม่เหล็กทั้งสองแท่งเข้าใกล้กัน แม่เหล็กทั้งสองแท่งจะเคลื่อนที่ออกห่างจากกันค่ะ
อืม เอะแล้วเมื่อนำขั้วเหนือของแม่เหล็กแท่งหนึ่งเข้าใกล้ขั้วใต้ของแม่เหล็กอีกแท่งหนึ่งเนี่ย รับบี้สังเกตได้ว่ายังไงคะ
แม่เหล็กทั้งสองแท่งจะเคลื่อนที่เข้าหากันค่ะ
เห็นไหมลูก
อืม นักเรียนล่ะคะได้ผลการ
ถ้าขั้วเหมือนกันมันจะเคลื่อนที่ออกห่างจากกันเราเรียกว่าแรงผลักซึ่งกันและกันถ้าขั้วต่างกันมันจะเคลื่อนที่เข้าหากันเราเรียกว่าขั้วเราเรียกว่าแรงดึงดูดซึ่งกันและกันระหว่างนี้ครูขอเรียกชื่อคนที่ยังไม่ได้เช็คนะวีรวัฒน์เลขที่สามถ้าอยู่บอกเลยนะ
เสร็จแล้วค่ะ
รอเพื่อนแป๊บนึงลูกต่อไปเลขที่สี่อัครวิทย์อยู่ไหมสิบสามการตพัฒน์สิบหกที่ติวุฒิอยู่ไหมที่ติวุฒิไม่อยู่นะเพื่อนๆเวลาเขาเวลาเขาพิมพ์มาในไลน์นักเรียนช่วยตอบครูบ้างสิว่าเฮ้ยเราก็ไม่เห็นเธอเข้านะช่วยฉันหน่อยช่วยครูบ้างลูกครูตอบ
ไม่กล้าค่ะเพราะแม่หนูชอบว่า
ต่อไปยี่สิบห้าอนาวินอยู่ไหมลูกวรวัฒน์หัวเมืองกัญญาพรประสงค์อยู่ชัญญาชัญญา
เสร็จแล้วค่ะ
ใครอยู่ลูก
หนูเสร็จแล้วค่ะ
อ้าวรอก่อนอย่าเพิ่งแทรกอภิญญาอยู่ไหมกัญญาวีกัญญาวีปกติก็เข้านะวันนี้เข้าไหมกุลิสาชอุ่มฤทธิ์อ้าวกัญญาวีเข้ากุลิสาเข้าไหมกุลิสาไม่อยู่นะชนะมน
อยู่ค่ะ
อ่าชนะมนอยู่อ่าโอเคทีนี้เป็นคำถามห้าข้อเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนตอบทีละคนใครจะตอบให้บอกชื่อก่อนแล้วค่อยตอบเพราะว่าจะมีคะแนนพิเศษให้ตอบผิดไม่หักคะแนนตอบถูกเพิ่มคะแนนให้แต่ก่อนตอบให้บอกชื่อ
เอาปะ
ก่อนตอบให้บอกชื่อและเลขที่พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมค่ะ
ฟังดีคำถามข้อที่หนึ่งเมื่อนำแท่งแม่เหล็กสองแท่งเข้าใกล้กันนึกไปด้วยเมื่อนำแท่งแม่เหล็กสองแท่งเข้าใกล้กันแม่เหล็กทั้งสองมีแรงกระทำต่อกันหรือไม่ใครจะตอบบอกชื่อบอกเลขที่
มีภูครับ
หมีภูเอาชื่อจริงหมีภูอ่ะ
จารุวัฒน์
จากเลขที่
เก้าครับ
เออเปิดไมค์ไว้เลยอย่าเปิดเปิดปิดปิดเอาเลขที่เก้าตอบเลย มีแรงกระทำต่อกันหรือไม่
มีครับ
มีรู้ได้ยังไงว่ามันมีดูจากอะไรสังเกตจากอะไร
ทิศเหนือกับทิศเหนือ มันจะผลักออกจากกัน
รู้ว่ามันหักในหนูสังเกตอะไรว่ามันหักสังเกตจากอะไร
ตัวเอ็นครับ
สังเกตจากแท่งแม่เหล็กใช่ไหมว่าแท่งแม่เหล็กมันมีการเคลื่อนที่เราไม่รู้หรอกว่ามันจะดูดกันหรือผลักกันเพราะโจทย์อ่ะมันไม่ได้บอกว่าหันขั้วไหนไปขั้วไหนแต่ไม่ว่ามันจะหันขั้วอะไรเข้าหากันแน่นอนว่าถ้าเป็นแม่เหล็กสองแท่งเข้าหากันมันก็เกิดแรงกระทำถูกต้องไหมส่วนจะเป็นแรงผลักหรือแรงดูดค่อยไปดูกันว่าขั้วไหนที่หันเข้าหากันอ่ะโอเคจารุวัฒน์ได้ทีนี้มาดูแนวคำตอบข้อที่หนึ่งปึ๊บอ่ะแม่เหล็กทั้งสองแท่งมีแรงกระทำมีแรงกระทำต่อกันรู้ได้จากแม่เหล็กมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่มันจะมีอยู่สองแบบคือหนึ่งจากที่มันอยู่นิ่งเคลื่อนที่ออกจากกันหรือจะเคลื่อนที่เข้าหากันอันนี้ขึ้นอยู่กับขั้วที่เราเอามาเข้าใกล้กันข้อต่อไปคนที่ตอบแล้วไม่ตอบซ้ำนะให้ให้โอกาสคนอื่นบ้างแบ่งแบ่งคะแนน
หนูค่ะ
เอาเตรียมข้อสองใช่ไหมขนุนอ่ะเดี๋ยวนะให้ขนุนก่อนข้อสองครูถามว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อนำแท่งแม่เหล็กขั้วเหมือนกันเข้าใกล้กันขนุนตอบ
แม่เหล็กทั้งสองแม่เหล็กทั้งสองแท่งเคลื่อนที่ออกห่างกันค่ะ
อ่าถ้ามันเป็นขั้วเหมือนกันมันจะเคลื่อนที่ออกห่างกันทำไมมันเคลื่อนที่ออกจากกันมันมีแรงอะไรการที่มันเคลื่อนที่ออกจากกัน
มีแรงมีแรงที่เหมือนกันค่ะ
ไม่เขาเรียกว่าแรงอะไรออกจากกันเขาเรียกว่าแรงอะไร
ไม่ดึงดูด
ไม่ดึงดูดเขาเรียกว่าแรงอะไร
ไม่สัมผัส
ไม่สัมผัสแรงที่มันไม่ดึงดูดเขาเรียกว่าแรงอะไรมีอยู่สองชื่อแรงดึงดูดกับแรงอะไรแรงนึงที่มันเคลื่อนที่ออกจากกันเขาเรียกว่าแรงอะไร
ผลัก
เออเพื่อนทนไม่ได้แรงผลักซึ่งกันและกันโอเคให้ให้ให้สามสิบอ่าเพราะฉะนั้นจะแอบเลื่อนข้อสองให้ดูด้วย
โอเคค่ะ
และแม่เหล็กทั้งสองแท่งจะเคลื่อนที่ออกจากกันเพราะขั้วมันเหมือนกันจะเคลื่อนที่ออกจากกันเพราะว่าถ้าขั้วเหมือนกันเนี่ยมันจะมีแรงผลักซึ่งกันและกัน
ค่ะ
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนใจเย็นๆให้เขียนก่อน ข้อสามใครจะตอบบอกชื่อบอกเลขที่
เคค่ะ
ภาวนาคงกระพันค่ะ
เคค่ะคณิการค่ะ
โอ้ มีคณิการ
คณิการ
มีคณิการมีพรปวี อ่ะเดี๋ยวให้คณิการก่อนพรปวีมีคะแนนอยู่แล้วแหละที่ตอบตอบมามีบ้างแล้วคณิการเตรียมตอบคำถามนะลูก ข้อสามถามว่า
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นเมื่อนำแท่งแม่เหล็กขั้วต่างกันเข้าใกล้กัน
แม่เหล็กทั้งสองแท่งเคลื่อนที่เข้ามาติดกันค่ะ
เคลื่อนที่เข้ามาติดกันเนื่องจากอะไรดูแนวคำตอบข้อสองเนื่องจากแม่เหล็กขั้วมันทำไมกันที่เคลื่อนมาติดกัน
มีแรงดึงดูด
อ่าเพราะว่ามันมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันแนวคำตอบมันจะเหมือนข้อสองเลยใช่ไหมลูกคณิการเลขที่เท่าไหร่สี่สิบห้า
กัน ค่ะ สี่สิบห้าค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นครูขอเลื่อนไปข้อสามใครที่ไม่ทันข้อสองสามารถดูข้อสามได้เพราะแนวคำตอบมัน ตรงข้ามกันและมันจะมีจุดต่างอยู่ตรง ถ้าขั้วต่างกันมันจะเข้าหากัน พอขั้วต่างกันแรงที่เกิดขึ้นคือแรงดึงดูดซึ่งกันและกันเขียนหมดนะไม่ใช่เขียนแค่ที่ครูไฮไลท์นะครูไฮไลท์ให้ดูเฉยๆว่า มันต่างกับคำตอบข้อสองตรงนี้แหละ
ยังไม่เสร็จข้อสองครับ
แต่เขียนหมดนะ การการว่าไง
ยังไม่เสร็จข้อสองครับ
การการดูข้อสามสามารถเขียนข้อสองได้ถ้าเข้าใจ เพราะว่ามันทำไมกัน คำถามมันตรงข้ามกัน ข้อสองมันถามแม่เหล็กขั้วเหมือนกัน ข้อสามมันถามขั้วต่างกันเห็นไหมตรงที่ครูไฮไลท์เนี่ยคือคำตอบจุดต่างของข้อสองและข้อสาม
ครับ
โอเคแสดงว่าเราเข้าใจ พรุ่งนี้งดเรียนหนึ่งวันนะคะ
ครับ
เฉพาะวิทย์นะวิชาอื่นปกตินะลูกเฉพาะวิทย์นะคะลูก เดี๋ยวเผื่อมีข้อความเขียนมาครูคะไม่สอนเลยค่ะ เพราะพรุ่งนี้ครูก็เตรียมจัดห้องเรียนสำหรับเปิดด้วย หลายสิ่งหลายอย่างอยู่ แล้วก็ครูจะเคลียร์ให้มันเท่ากันทุกห้องด้วยมันมีห้องที่โดนวันหยุดวันศุกร์เพราะฉะนั้นครูก็จะให้มันหยุดเหมือนกันแล้วเปิดมาเริ่มพร้อมกันทุกห้อง ไม่งั้นมันจะลักลั่นไม่เท่ากัน แล้วก็ให้พักด้วย
ครูครับขอไปขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำนะครับ
ได้ครับใครที่เดี๋ยวกลับเข้ามาตอนนี้มันเหลือสองนาทีกว่าถ้าตัดกลับเข้ามานะลูกมาทำให้ครบห้าข้อนะ เพราะว่าเอาให้เสร็จไหนๆพรุ่งนี้เราก็ได้พักแล้ววันนี้เอาให้เสร็จ
ครูครับยังไม่เสร็จ ครูครับยังไม่เสร็จข้อหนึ่งครับ
รอเลยค่ะรอวนกลับรอบสองเลยค่ะเพราะเดี๋ยวเราจะไปข้อสี่กับข้อห้าก่อนนะคะใครไม่ทันรอวนลูก รอรอบสองนะรอให้เสร็จรอบที่หนึ่งก่อนถ้าย้อนไปย้อนมาไม่เอาปวดหัว เพื่อนแหละที่ปวดเพราะว่าหมุนไปหมุนมา ไปพร้อมๆก่อนไม่ทันเดี๋ยวรอตอนหลังเดี๋ยวเปิดให้ลูก ใครอยากจะตอบข้อสี่มีไหมคะ ใครอยากจะตอบข้อสี่มีไหมคะ
เด็กหญิงพรรัตน์คงกระพันธ์ค่ะเลขที่สี่สิบสาม
พรวนัทคงกระพันเลขที่สี่สิบสามอ่ะเปิดไมค์ได้เลยเปิดไมค์ได้เลยหนูครูจะได้เห็นหนูถ้าหนูไม่เปิดไมค์ครูอ่ะ ข้อสี่ถามว่าจากกิจกรรมเนี้ยที่เราหาว่าแรงของแม่เหล็กมันเป็นอย่างไรเนี่ย เราค้นพบอะไรบ้าง อ่ะพรวนัทตอบเลย
ขั้วโลกเหนือกับขั้วโลกใต้พอเวลามัน เอ่อ มันแตกต่างกันก็จะติดกันแต่ว่าถ้าเป็นขั้วเหมือนกัน
เราไม่เดี๋ยวก่อนพรวนัทหยุดก่อนไม่ใช่ขั้วโลกขั้วของแม่เหล็ก
ขั้วแม่เหล็ก
อ่ะเริ่มใหม่
เหมือนกันก็จะติดกัน
อ่ะ ต่อเลย
แต่ แต่ว่าถ้ามันต่างกัน มันก็จะไม่ติดกันเอ้ยมันติดกัน
อ่ะ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่เริ่มใหม่ ให้ตอบอีกทีเริ่มใหม่
ถ้าขั้วแม่เหล็กมันต่างกันมันก็จะติดกันแต่ว่าถ้ามันเหมือนกันมันก็จะไม่ติดกัน
การที่มันติดกันเรียกว่ามันเกิดแรงอะไรการที่มันติดกันเนี่ยเรียกว่าแรงอะไร
ดึงดูด
อ่า ต่อไปถ้าขั้วมัน
ถ้าขั้วมันไม่ติดกันมันก็จะเป็นแรงดึงดูด
ขั้วมัน ขั้วมันต่างกัน เอออ่ะครูเข้าใจแหละว่าเราเข้าใจ แต่พอเวลาเรียบเรียงมันอาจจะนิดนึง ก็คือแม่เหล็กมีกี่ขั้ว
สองค่ะ
สองขั้ว ถ้าขั้วเหมือนกันหันเข้าหากัน